เออรักพี่จิมากรักพี่จิมากเลย โอ้โหตากล้องวิ่งตามไม่ทันเลยครับ น่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออ พี่จิน่ารักมากเลย น้องบารมีอยากไปส่งพี่จิด้วย เอาเออวิ่งตามใหญ่เลยครับโอ้โห วิ่งตามใหญ่เลยโอ้โหบารมีครับ
เอา
โอ้ยังตามพี่จิไปอีกนะครับผม อ่าพี่จิก็ไปแล้วนั่นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบารมีอยู่ตรงนั้นลูก อาจิจอดก่อน อาจิ จิบารมีอยากไปส่งพี่จิด้วยน่ะวันนี้น่ะ
มา มานี่
เอาไปหาพี่จิไป
นี่มานี่มานี่
ไปไปหาพี่จิเด้อ
นี่มานี่มานี่มานี่
ไปไปหาพี่จิไป เออไปส่งพี่จิเด้อละเด้อ วันนี้พี่ อ่าบารมี อยากไปส่งพี่จิด้วยนะครับวันนี้นะครับโอ้โห อ่าจุบก่อนจุบก่อนเออเอา มาลูกมาบารมีมาเดี๋ยวไปส่งพี่จิเด้อสุดรอเออมา มามามาไปส่งพี่จิเนาะจิ โอ้นะครับ วันนี้บารมีก็อยากจะไปส่งพี่จินะครับผม งองอนกันใหญ่เลย อ่าวันนี้ให้พี่จิเดินเป็นเพื่อน โอ้ให้บารมีเดินเป็นเพื่อนพี่จิเนาะ อ่าไปส่งถึง แถวแถวสวนหญ้าก็พอเนาะวันนี้เนาะ อะไรทำอะไรนะครับ
ไหนพี่ได้อะไรนี่
โอ้ ไหนไหนไหน โอ้ของชอบอีกแล้วบารมีเห็นไหม บารมีดีใจยกใหญ่เลยครับ ต้องได้ส่งรับส่งกันนะครับในแต่ละวันนะครับ ทุกๆเช้าเย็นนะครับแต่ละเชือกต้องได้ส่ง
เดี๋ยวใจเย็น
ต้องได้ส่งได้รับ พี่จิของเขานะครับผม อ่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับ อ่ะไปเลยไปเดี๋ยวพ่อจะขับมอเตอร์ไซค์ตามไปลูกไป
มามามา
เออ ไปเลย ไปส่งกันเด้อ อ่าไปแล้วครับบารมี โอ้ น่ารักจังเลยครับพี่กับน้องนะครับผม
มามามา
โอ้นะครับ ต้องได้ไปส่งกันนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยไปเลยพี่จิ อ่าวิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเลยไป เนี่ยครับ จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยเออ อ้าววันนี้โอ้โห จะไปส่งถึงโรงเรียนเลยเหรอ เอาวิ่งเร็วๆหน่อย วิ่ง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 ออกกำลังกายด้วยเร็วเออ เออรักพี่จิมากรักพี่จิมากเลย โอ้โหตากล้องวิ่งตามไม่ทันเลยครับ อ่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออ พี่จิน่ารักมากเลย น้องบารมีอยากไปส่งพี่จิด้วย เอาเออวิ่งตามใหญ่เลยครับโอ้โห วิ่งตามใหญ่เลยโอ้โหบารมีครับ อ่าเดินมาเลยน่ารักมากครับ เอา เก็บขยะด้วยนะใส่กระเป๋าไว้ด้วยเอาไปทิ้งที่ถังขยะ ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับผม โอ้วันนี้บารมีน่ารักมากเลย อ่า อ่าไหนจอดก่อนสุดรอจอดก่อนครับบารมีมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิ ยังไม่ได้สวัสดีสวยๆเลย เอาอ่าตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ฟูจิตั้งลำใหม่ครับดีๆครับอ่าไม่เป็นไร บารมีตื่นเต้นนะครับก็ได้ส่งพี่จิก็ตื่นเต้นหน่อยนะครับผม
เอา
อ้าวสวัสดีครับก็เร็วบารมีสวย
หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้น
อ่า โอ้หล่อมากครับอ่าหล่อทั้งคนทั้งช้างเลยอามาจุ๊บเอออ้าว โอ้โหนะครับวันนี้บารมีมาส่งพี่จินะครับ น่ารักมากครับอ่า
เหนื่อยไหมครับ
โอ้เร็วจังลูกเฮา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 หยุดก่อน
เอาเฮ้ย
หยุดก่อนลูกหยุดก่อน
เฮ้ยเออ
อ่า วันนี้เรียน วิชาอะไรครับวันนี้
ก็คณิตอังกฤษนะครับ ก็สังคมด้วย
ทุกวัน อืมแต่ว่าแต่งชุดขาว
ครับตอนเลิกเรียนก็ไหว้พระครับ
ฮะ
ตอนเลิกเรียนก็สวดมนต์ครับ
สวดมนต์ด้วย
ครับตอนเข้าแถวเลิกเรียน
โอ้ นี่แหละครับผม
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ขนมหมดแล้ว
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมากินใหม่ เอากินหญ้าหน่อยกินหญ้าหน่อยครับแวะกินหญ้าหน่อย เนี่ยกินหญ้า
ยากยาก
ข้างๆเนี่ยเอออะฮอปเออบนสูงเออ เติมน้ำมันเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันตอนนี้นะครับ โอ้ ไม่เอาน้ำมันแล้วเอาแต่
หมดแล้วหมดแล้ว
ขนมอย่างเดียวเลยหมดขนมแล้วอ่ะไปวิ่งไป ไปไป
มามา
อ่าไปหาพี่จีด้วยไป เอออ้าววิ่งไป แสงตะวันยามเช้านะครับ เดินทางไปโรงเรียนนะครับ อ่าส่งพี่จิถึงตรงนั้นแหละตรงสามแยกเดี๋ยวพ่อจะ ไปกลับไปเอามอไซค์มาให้ก่อน อ่า ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพ่อจะกลับไปเอามอไซค์มาให้พี่จิ ขี่ ไปโรงเรียนก่อนนะครับวันนี้บารมีขอให้ได้ส่งพี่จินะครับวันนี้นะครับผม อ้าวจุ๊บกันก่อนดิ
เอาแก้วมาใส่ปากเลยครับ
เออ เออน่ารักมาก อ่าขอกินอะไรไหมนะจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บงวงก่อนพี่จีจุ๊บงวง โอ้พี่จีก็กลัวเปื้อนเนาะ โอเคอ้าวเดี๋ยวพ่อ
ได้ครับพอดิ
เดี๋ยวเล่นกับพี่เล่นกับบารมีอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อเดินไปเอามอไซค์แป๊บหนึ่ง อ่า อ่ามาแล้วครับมอไซค์มาแล้วมอไซค์มาแล้วครับอ่า ขับมอไซค์มาให้พี่จิก่อนนะครับวันนี้นะครับผม อ่ามอไซค์มาแล้วมอไซค์มาแล้วครับ เดี๋ยวพี่จิจะสายแล้วอ่ะพี่จิมาเร็ว อ่าเดี๋ยวพี่จิจะสายแล้ว อ่าจิมีอะไรจะกล่าวกับท่านผู้ชมไหมครับ
เอา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอ้บารมีก็ขอกินอย่างเดียวเลย เอาโอเคไปเลยลูกเอา
ไปแล้วนะบารมีบ๊ายบาย
อ่ะไปเลยเอาเอาเอาอ่ะขับไปเลยครับ
พ่อเดี๋ยวผมเก็บตะขอไว้ตรงนี้นะครับ
อ่าเอามานี่ก็ได้ครับอ่าตะขอมานี่ก่อน เออเอาไปเลยลูกไปเลย อ่ามามามา เอา โอ้ยังตามพี่จิไปอีกนะครับผม อ่าพี่จิก็ไปแล้วนั่นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบารมีอยู่ตรงนั้นลูก อ่าจีจอดก่อน อ่าตอนนี้นะครับผม บารมีก็ ไปส่งพี่จิไปโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทาง กลับบ้านยี่สิบหลังแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ให้บารมีนะครับ อ่าได้แวะ เติมน้ำมันนะครับผม อ่ากินหญ้าก่อนนะครับผมหญ้าสวยมากเลยนะครับวันนี้นะครับผม อ่ามาลูกมามามา เออมาคนเก่ง อ่า อร่อยใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาบารมี กลับบ้านก่อนนะครับผม บินเอฟเออฮอปฮอปแล้วฮอปฮอปอ่าตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปบ้านยี่สิบหลังของเรานะครับผมฮอปแล้วเออ คอยเฮา อ่ากินก่อนแล้วกินก่อน เฮากินก่อนเฮาเฮาเออเฮา เฮาเออเฮาฮอปเออ อร่อยใหญ่เลยครับหญ้าก็สวยด้วยครับโดนฝนตกมาเมื่อวานนะครับผม อ่ามาลูกมาฮอปมา คนเก่ง เออ เออมา มา อ่าวันนี้บารมีมาส่งพี่จิไปโรงเรียนนะครับ มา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 ส่งกันทุกวันนะครับผม น้องๆนี่ติดพี่จิกันยกใหญ่เลยนะครับ มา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 บารมีมาสุดเหรอ มามามา อ่าบารมีกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวให้บารมีมาบอกลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ ส่งพี่จิไปโรงเรียนนะครับผมเอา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  อ่าขอบคุณครับแล้วทุกครับสวย อ่าครับสวยคุกเข่าด้วย อ่าขอบคุณครับหน่อยเร็วสวย กล้วยขาด้วยคุกเข่าสวย ครับ อ่านะครับผมโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ จูงกะ